ลักษณะของเราเนี่ยเป็นทุกข์เราเป็นทุกข์เนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขทุกข์ได้ยังไงแล้วเราก็คิดว่าทางเนี้ยมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีลักษณะแบบเนี้ยถ้าเรารู้อย่างเงี้ยมันจะไม่ขัดแย้งกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าความหมายของการไม่ขัดแย้งกันนั้นก็คือว่าถ้าเวลา หนูเข้ามาเนี่ยถ้าสมมุติว่าสิ่งที่หนูตั้งใจแล้วมันสัมฤทธิ์ผลหรือมันไปในทิศทางที่ดีโอเคว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถตอบโจทย์ถึงความศรัทธาภายในของหนูได้ว่าสิ่งที่หนูเดินน่ะมันถูก แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามสิ่งที่หนูเข้ามาทำแล้วแล้วหนูกลับออกไปแล้วหนูไม่เห็นผลเลย
ค่ะ
หนูบอกว่าอ้าวแล้วตกลงฉันจะไปพึ่งอะไรอ่ะ
อืม
สิ่งที่ฉันอยากได้ฉันก็คืออยากได้นะฉันทุกข์นะ
อืม
ฉันอยากได้มันคืนอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
มันทุกข์มันโน่นมันนี่นะแล้ว ที่พึ่งของฉันจริงๆอ่ะคืออะไรในสถานการณ์นี้เป็นต้นฉะนั้นมันก็จะทำให้ความเชื่อความศรัทธาของเราเนี่ยคลอนแคลนลง
ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้อันตราย
ค่ะค่ะ
อันตรายมากเพราะว่าระบบศาสนาน่ะเป็นระบบที่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นระบบที่จะต้องมารับใช้เรา แต่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาศาสนาว่าศาสนาน่ะสอนอะไรว่าด้วยเรื่องของอะไรแล้วก็จุดมุ่งหมายสูงสุดคืออะไรและเราต้องการคุณภาพชีวิตเราอะแบบไหน
ค่ะ
มันเป็นลักษณะคำสอนแล้วก็เข้ามาปฏิบัติตามอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะค่ะ ค่ะ